ถิ่มเมื่อไหร่น้อย
สบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซี ที่หักแพง
คน บอนกินข้าว
พบพ่อกันอีกแล้วไปลงกับซ่อมบ่าวขวัญบ้านนา
กินข้าวเช้า
เปิดสากออกมาบาดได้มีแต่กินแต่ข้าวป้าลุงเอ้ย
แต่เห็นปลาสร้างอยู่ทุกที่ยามกินข้าว
เดี๋ยวป้าลุงสิว่าโอ้ยซ่อมบ่าวขวัญนี่คือสิ
กินอยู่สาวจ้อย มานอนเพิ่นมาทำบุญ
สิคือสิมีแต่กินแต่ข้าวแท้เพิ่นสิว่าก็ต้องขอโทษขออภัยไปหาคลิปใส่บ่ได้ป้าลุงมื้อนี้เฮาก็ยากเวียกหลายอันพันแนวเนาะ
ผมเน้น
น้องมวยเพิ่นก็บ่จักสิซักผ้าลูกชายบ่จักป้อนข้าวลูกก็มันก็สิเสร็จสิสวยไปป้าลุงเอ้ย
เนาะ
ยังไงมันบ่เราสอนแล้วมันนี่ไปเอาบุญมา
แม่ใหญ่หาก็มาแต่เบิ่งหมอลำเรื่อง
แม่เขาใส่เป็นหัวอยู่
กับพ่อใหญ่ ไปได้ยายมื้อคืนนี่
ม้วนลำเรื่องก็ได้
บ่คือมื้อ
ม่วนว่าซั่น
อยากกินปิ้ง
อืม
มีภาษากอยู่บ่
มี
บ่คือมื้อนั้นบ่
เรื่องยาก
ให้ภาษานั้นยายจ่อยมากพี่น้อง มันมีภาษาละมวนมันได้ยายจ่อยกับคุ้มให้ภาษาผ้ามามื้อน่ะ
มากินข้าวกันเลยป้าลุงเอ้ยบาดนี้ครับยามเมนูฮักบ่ทันแนะนำให้ป้าลุงเบิ่งเลย อันนี้สิเป็น
ๆต้มหมกตาลน้อย
แจ่วป้าลุงเอ้ย แจ่วปลาแดกเนาะ กินกับ ต้มหมักตาลน้อยป้าลุง หมักตาลที่เฮาไปขึ้นกันเมื่อวานนี่แหละบ่ควันก็เลยเห็นมัน ตาลน้อยเนาะก็เลย เอามาป้าลุงมาต้ม มาเริ่มกินกันแล้วกันเลยป้าลุงเอ้ย
แม่เขาจะแจ้งให้ไก่เหรอ
ปฏิญา เสียง ได้ยินแต่เสียงน้องว่าครีม สบายดีป่ะลุงสบายดีมากินข้าวนำกันป่ะลุงเอ้ย มื้อนี้น้องมวยเพิ่นก็สิบ่ได้กิน ห่วมผ้าน้ำเฮาดอกป่ะลุง เพิ่นจะลูกชายเพิ่นไปอาบน้ำ ปาดหมักตาลน้อยต้มหมักตาลน้อย เขาง่ายนะป่ะลุงกัดเลย
ผมเล็ก ผม
อืม
ผมมาตาน การคมยังไง
เมื่อวานเนี่ยเราจะซื้อไว้ในตลาดหัวสำนี่ เป็นหัวเลยไว้หัวเขาเนี่ยกระโหลกอยู่
อืม
ไว้เนาะ
ก็กินหน่อย
อีนางเนี่ยชื่อแก้วไว้ให้ตัวเองกิน มาไขเบิ่งมาอื้อช้องตอน ไก่พั่มช้องตอนแล้วก็ มีวายวายน่ะใหญ่กว่าปมือน้อยหนึ่งเพิ่นตัดเครื่องตัดเครื่องแข็งแข็ง
แข็งแท้แต่เก่าคืออ่อนดี
สองตอนวายน่ะ คือแม่นั่นต้นแข็งน่ะเพิ่นตัดใส่
นี่แข็ง
โอ้ยว่ะสั่นก็ยังเอามาขายตลาดตลาดก็ได้ กินกินซะวะเขา
มันมันน้อยล่างสวย
มันก็มีกินวายเนี่ยเขามันแข็ง บ่ได้เอาตัวอ่อนใส่เขาก็ได้ เขาจะได้ไล่ตู
แรงที่จะไปคุณแม่ขนุนมาเห็ดจับ
<laughs>
ยังบอกว่าเอามาจ้ำเงินนั่งแหละมันเรืออยู่ บางคนบอกกินดิบเขาบอกให้เอามากินอยู่
กินข้าวลูก ไปยังลูกตัวใดบ่
ของไทยเลยเลย
น้อย
อยากเลย
เขาอยากกินมะม่วงในกับตาขี้ไผ่นั่นม่วงชุกหน่วยหนึ่งเอาหน่วยหนึ่ง
อยากกินแล้ว
ไปบอกหน่อยไปอยากกิน
เอาไปเอาพละหน่วยเด้อ
เบิ่งกล้องนั่นน่ะอีกจะทำ
สามหน่วยจงแม่ปัญญาหน่วยหนึ่งมาขอให้ต้องให้ไปไปพี่
ดูกล้องนะลูก
แข็ง
อืม
หมักตาลน้อยนี่บางคนเพิ่นก็สิบ่
มาหมัก
บ่กินเพิ่นลงเลย
จะไปแม่
บางคนเพิ่นก็กินบ่เป็น
หญ้าน่ะเผาไผ่กินหอมแซ่บแล้วว่ะ กวดต้ม อืมให้กว่าแม่ไปตึกปลาหัวเจียวน่ะได้ได้เขาว่ะ นะกะ หอยมีแต่หอยปังเขาว่ะแม่ หัวเจียว เพื่อนหมูไปหางมหอยด้วย
เออ นอนอยู่ก้อนบาทนี่ อืม
แม่บริษัทอาหารเขาบ่ขึ้น
อืมแค่จะไม่เปลือง ไม่เปลืองตลอดด้วยเงินเราสิเบิดอยู่เป็น พันบาทหมอได้ออกมากับมิตรไม่เปลืองก่อนก็พวงมาลัย หมู่คนก็มีสองคน
แล้วเป็นแม่ยุกเลย แล้วหมัก แล้วเป็นแม่ยุกหมอลำเบื้อง
กับผู้มัดผมจอกดันนั้นกุมารทองนั่นมาแต่บ้านละนา
มีหมักมันทอง
เออมียิงหักเล่าหนักผมคือผู้ชายขับพ่อเต้นตลอดอันนั้นก็เบิดขึ้น เองถามตะกี้พระก็ว่าบ้านนักกะเล่ากะลาเขาถามเขาขับแม่น บ้านละนาด
บ้านพี่นางอายุนี่บ่
เออบ้านละนาด
อืม
เห็นบ่ว่าโนคิโน่กับมัดผมจอกนั่น
บ่เห็นคอยเผามากุ้งไก่
<laughs> มัดผมจอกเต้นตลอดว่าแต่งานมีเรื่องไม่รับไปโลดเขาว่าเขาเอิ้นกุมารทอง
ปลาหมักเลย
ผู้เฒ่าคนลาวเฮาไปดูแล้วเพิ่นมักหมอลำเรื่อง
คือแมนภาษานี่ยายจอยนี่
เรื่องหยังเมื่อคืนนี่
เพิ่นบ่มัก
เรื่องหากินเปง
หญ้ากินปิงปะลุงเอ้ย
หมอลำเรื่องม่วนบ่ได้เพิ่นก็บ่มักค่ะบ่มีภาษา
เรื่องบ่ลงทุน <laughs> เพิ่นบ่มัก
มีภาษาแล้วลำกินหญ้ากินปิ้งก็แม่นเพิ่นเบิ่ง
สอดแจ้งบ่เมื่อคืน
แจ้
แย่
จักรจันทร์นอนอยู่บ่แม่
อืม
นอน
นอน
ไอ้น้อยเครียดได้อค่ะแม่ บัดนี้บุญมันนะบ่ในวันที่ยี่สิบแปดนี่ไอ้น้อยบอกว่าคันจักรจันทร์ไปนี่บ่ได้มีเรื่องกันว่าซั่น จักรจันทร์ไปสองสองสองวงเลยว่าซั่น ก็หลายอยู่แม่
อืม ต้องขออนุญาตนะปะลุงเอ้ยต้องใส่ปากกัดแล้วเนาะ กินอย่างลำบากเลย
หลายคน
กล้องลูกนะพี่
ไปทางนั้นลูก
ไปทุกคน
มีเขามันก็บ่แม่นมันบ่แม่นน้องบ่าวขวัญบ่ เป็นเอื้อยบ่าวขวัญนั่นเป็นเอื้อย
เห็นได้เวลากินข้าวบ่ เพราะว่า จักสิตอบแม่ได้ดี
เฮือนใกล้กัน ออกเฮือน อยู่คนละเฮือน เวลากินข้าวก็มากินนำกัน
คนอะไรกว่ามือนะบ่แม่
ผู้ชายนั้นหลายมีหญิงสามคนมาตื่มผู้เดียวมีหญิง
บอกว่าคนไปเบิ่ง
หลายอีหลี
หน้าเขาก็มาได้หันเนาะคืน
บ่มาแต่ป้า
ป้าผู้นั้นแม่
ป้าผู้มา
เตี้ย
มาหาเล็ก
เตี้ย
กับลุง
อืม อืม
อันนี้เป็นดอกกระเจียวปะลุงเอ้ย หอมใช่ดอกกระเจียวนี่วะ
หอมเด้อจ้ะ มันพ่นเขาแกงใส่ขีดนั่นนี่แม่
มันแซ่บได้แกงซีนตัวเองได้กินเทื่อหนึ่ง
มักตาลนี่ ผมมาซื้อเล็กแล้วอยู่บ้านพ่นนะ
ไปทั้งผัวทั้งเมียเรา ทั้งลูกเตี้ยอยู่พร้อมคืน
เกิดพร้อมกันกับจักรจันทร์
แม่นเบิ่งหน้ากะแก่
แกแล้วพร้อมเดียวกันนี่แหละ
พออุ้มอยู่
อืมลูกผู้น้อยก็เกิดพร้อมกันกับผู้นี้
อืมเห็นอยู่อุ้มผู้น้อย
อืม
เมีย
เมียอุ้มผู้น้อยผัวอุ้มผู้ใหญ่ ประมาณ บ่ายสองเลยเขาจะเมื่อน้อย
อืม
ดีแล้วค่ะ เอาไปเฮือนยันแต่บ่ได้กิน ดีเขาไปเฮือนยันแต่บ่ได้กิน
เพลงน่ะบ่จักดอก แม่
เพลงเราจักเราจื่อตัวเอง
บ่จักเลย
อันผู้
ให้ดอง
ลุงนะบ่จื่อ
อืม
ให้ดอง
เราจื่อแล้วก็
ย่างให้ร้านเบิ่งแหน่กว่าฉันร้านผู้เตี้ยนี่เบิ่งเลี้ยเบิ่งร้านอ๋อ
เขาเราเอิ้นใส่จัน
โธ่เลือกเลือดเลือกเลือด
เอาผิดไปวางไว้
ผัวเราแล้วจะไปบอกเราจะว่าญาจันเราจะว่าจันแล้วก็มากับจัน
มาแล้วน่ะหมู่
อืม
ของเราเอิ้นใส่จันเด้
อยู่ทางหลัง ผู้อยู่ทางหลังไผเฮ้ยแม่เฒ่าคำพันธ์ว่าซั่น
จันก็มาบ่เรามาจัน ผู้ชายน่ะหลาย จนออกมานำบ่อยากเบิด หลายผู้ชายเขาเกตลำ
เขาคือบ่หลับเอาผู้หญิงเนาะ
ญาติกำลังมีแต่ผู้ม่วนนะผู้ชาย มียิ่งมีสามคน
หึ
ยังไม่ได้บอก
ถ้าแม่นเขาหลับเอาผู้หญิงประสร้างก็สิไปสมัครอยู่
อัน
เดี๋ยวก็
น้อยมันโซนบ่ได้มา มาแต่น้องชาย
วงเพิ่นบ่พอ
วงปีอันนี้แล้ว มังออนขอนแก้วนี่แหละ พระเอกก็อยู่ปีกายเนี่ยมาอยู่มาน้ำเบาน้อยเพิ่นว่าซะ ปีกายไปซื้อเนี่ยมาน้ำเบาน้อย
บ้านนั้นนี่ก็ไล่ลำรถเติบได้เนาะเพิ่น
โอ้ย รถคำเกต
อืมเราไปคู่งานเหรอ
เนาะ เอาเก็บไปซื้อรถไป
ฮะ
ยิ้มรถไป
เพิ่นไปรถจักรบ่
แล้วไปนะ
เจ้าเห็นบ่
โอ้ยกระนังมันแค่ข่อยทั้งเกต
อืม
เออก็สิอันนั้นแหละก็สิรถจักรนั่นแหละเอารถมันออกมาแล้วตีมันแตก
ทั้งผัว จนแจ้งเราก็ได้
รถใหญ่แหละที่แตกลูกเราเปลี่ยนให้ลูกแหละ
ข่อยก็ไปข่อยก็ ข่อยก็ไปนั่งน้ำข้างเกตนั่นแหละจนแจ้ง
ลูกเราเป็นช่างเฮ้ย เราไปคู่งานว่ะจะมีว่าลำเรื่อง
น้าบ่าวมาตำรวจมาตำรวจไผ เออมาตำรวจเบา นานเบาโต้เปิ้นว่ะเออ
อืมสีบะแดกก่อน
ถาม
จะได้กับไปบ่แม่
ไป
เพราะว่าฮอนนี้ก็สมาปากควนแหละปะลุงเฮาก็สิได้ลาคลิปไปที่เพียงเท่านี้
สบายด
จะได้ก็ฝากกดีไลค์ปะลุงเอ้ย
สบายดี
กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ
พี่น้อง
บ้านนาคือเก่าเด้อปะลุงเด้อ
พานั่งเนาะพี่น้องแม่พนังตะหมอ
ลงคลิปเดียวมื้อนี้ปะลุงเอ้ยสบายด
สร้างีที่ตะหมาด